โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นประชันกิลด์นะครับในรอบนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น arena ที่2นะครับ ก็เซตใน arena ที่2เนี่ยผมก็จะใช้ตามนี้แล้วกันเนาะ ก็จะเป็นคุกกี้รสกล้วยนะครับ ผัด2เป็น โจรสลัดนะครับ แล้วก็เพชรก็จะเป็นระเบิดหัวเราะนะครับสำหรับสมบัติก็จะเป็น3ชิ้นนี้นะครับ ซึ่งในกติกาใน arena นี้เนี่ยจะเป็น เพิ่มคะแนนเหรียญทั้งหมดนะครับ ก็คืออะไรที่เป็นเหรียญเนี่ย ก็คือเพิ่มคะแนนไปนะครับ 22,222 คะแนนนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุยกันเลยครับ คุกกี้ที่จะมานี่เป็นเน้นเกี่ยวกับเหรียญเลยครับ เพราะว่าด่านนี้เพิ่มคะแนนเหรียญ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้พลาดห่วง พลาดอีกแล้วฮะ ไอห่วงหนึ่งนี่คะแนนเยอะนะ ประมาณล้านสองล้านนะฮะคะแนน ห่วงอันนี้ก็ต้อง กระโดดหลบนะฮะ ก็คือจะมีห่วงอันนึงที่ต้องกระโดดเก็บแล้วก็กระโดดหลบนะฮะ โอเค ผลัดที่2นะครับ โอเค ได้ไป529ล้านนะครับสำหรับ arena ที่2 อ่ะจบไปที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเล่น arena ที่2นะครับก็ในคลิปหน้านะครับผมจะไปเล่น arena อะไรนั้นนะครับก็รอติดตามชมกันได้นะครับโอเคในคลิปก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ